สวัสดีแฟนบอลทางช่อง Sport Monday ทุกท่าน อัปเดตด่วนพิเศษลิเวอร์พูลปิดดีลอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักข่าวทุกสำนักนะครับยืนยันตรงกันว่าอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นเซ็นสัญญาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดแบบด่วนจีในดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เมื่อมีรายงานล่าสุดที่ตรงกันจากนักข่าวชื่อดังรวมไปถึงเว็บไซต์ข่าวในเครือสโมสรลิเวอร์พูลหลายเว็บไซต์ได้ออกมารายงานข่าวที่ตรงกันว่า ในตอนนี้นั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการปิดดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการย้ายทีมในครั้งนี้ก็กำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นทำให้เชื่อได้ว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นน่าจะได้ตัวอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมเกือบที่จะแน่นอนแล้ว เพียงแต่ว่าในตอนนี้เรายังคงต้องรอขั้นตอนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ถึงจะเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ โดยผู้ที่ออกมาให้ข่าวในการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เป็นคนแรกนั้นก็คือกัสโตนิดอลสายข่าวชาวอาร์เจนตินาที่มีความน่าเชื่อถือ และได้ติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด โดยนักข่าวรายนี้ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาโดยบอกว่าอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นได้ตกลงที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลและการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าในตอนนี้ยังต้องรอขั้นตอนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในภายหลัง ในขณะที่ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาทวิตข้อความเป็นอีโมติคอนด้วยคำใบ้ประมาณว่าลิเวอร์พูลนั้นเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันแต่การย้ายทีมในครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายน และแม้ว่าในภายหลังโรมาโน่นั้นจะออกมาทวิตข้อความอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลนั้นเข้าใกล้การคว้าตัวอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมเกือบที่จะแน่นอนแล้ว แต่ในตอนนี้ขั้นตอนการเซ็นสัญญายังไม่เสร็จสิ้นแต่ก็ถือว่าใกล้มากแล้ว พร้อมทั้งยังทิ้งคำใบ้ว่ามาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมเชลซีนั้นก็ชื่นชอบในตัวของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของเดฟโอซีคอปสายข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถืออีกคนก็ได้ออกมาอ้างอิงข้อมูลจาก TYC Sport สถานีโทรทัศน์ในประเทศอาร์เจนตินา โดยกล่าวว่าอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นได้ตกลงที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอนแล้ว แต่ข้อตกลงนั้นยังไม่ใช่ข้อตกลงที่เป็นทางการแต่อย่างไรก็ตามอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นก็ยืนยันแล้วว่าจะลงเล่นให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน และสุดท้ายกับข้อมูลของทางด้านของนักข่าวเปโดร อัลเมดาสายข่าวชาวโปรตุเกส ก็ได้รีทวิตข่าวของตัวเองที่โพสต์เอาไว้เมื่อวันก่อนโดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ปิดดีลอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน และข่าวที่ออกมาในวันนี้ก็ได้ยืนยันและตอกย้ำได้ว่าสายข่าวของเปโดร อัลเมดานั้นมีความแม่นยำและข่าวที่ว่าอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นกำลังจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นก็คือเรื่องจริงตามที่เขาเคยโพสต์เอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ และทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตด่วนล่าสุดในดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ แน่นอนว่าในตอนนี้หลายฝ่ายต่างยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราก็เตรียมเฮกันดังๆได้เลย เพราะทีมของเรานั้นน่าจะได้ตัวอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เข้ามาอยู่ในทีมของเราอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า เพราะในตอนนี้หลายฝ่ายต่างก็ออกมายืนยันชัดเจนเป็นเสียงเดียวกันว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีทางพลาดอย่างแน่นอน Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ